ขณะนี้เราอยู่กันที่
ต้องแอบพูดนะคะเพราะแฟนเขาอยู่ข้างๆตอนนี้เรามาอยู่ร้านกาแฟ
ไม่ได้ยินหรอกหมายถึงว่าถ้าพูดเบาอ่ะไม่ได้ยิน
ที่ เรา อ๋อทำไงอะ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ร้านกาแฟบนถนนนิมมาน
หน้าใหญ่เลย
เอา <laughs> เอาอะไรนะ headphone มาใส่ฟังแล้วกันนะจะได้ยิน
พูดดังได้เราพูดเองเรามาอยู่ร้านกาแฟถนนนิมมานซอย
สาม
3เป็นร้านที่
หน้าใหญ่จริงอ่ะ <laughs> หน้าใหญ่จริงค่ะ
เปิ้ล recommend เพราะว่า <laughs> ร้านนี้แซ่บ <laughs>
<laughs>
เราไม่รู
ใหญ่มาก้
อะไรมาก่อนเปิ้ลเป็นคนเอาความคิดทั้งหมดทั้งมวลใส่หัวเรา <laughs> ถามว่าทำไมถึงแซ่บเปิ้ลและนุ่นคงจะรู้ดี เปิ้ลเที่ยวไทยคล้ายๆเธอเที่ยวไทยนั่นแหละ
ก็เขาท้าให้มากูก็ต้องมาสิมาถึงที่แล้วอ่ะต้องมาพิสูจน์ว่าแซ่บจริงหรือเปล่า
แซ่บจริงหรือเปล่า
แต่เมียกูอยู่ข้าง
สองนางสั่งคาปูเหมือนกัน ปั่นกับไม่ปั่นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าร่างกายได้คาเฟอีนบ้างคงจะดีขึ้น
ๆจะดี เพราะเดี๋ยวก็จะขึ้นดอยแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มมึนแล้ว
ขึ้นดอย เกากำเริบ
เมื่อวานพี่เหมียวบอกว่าสารภาพกูปวดขามาก บอกเฮ้ยแก่ว่ะไม่ไหว
โอ้โห ยังสุดๆยังเกินมากๆวันนี้
ซูมดิหันไปด้านนั้นดิ ให้เพื่อนพิสูจน์ว่าแซ่บจริงหรือเปล่า
ไม่เห็นสะท้อนแสง
อ๋อ
ย้อนแสงพูดผิด เดี๋ยวมาชิมรสชาติกาแฟกันดีกว่าว่าแซ่บจริงๆหรือเปล่า